ขอบคุณหัวใจบวกๆค่ะ คุณยายเคน ขอบคุณหัวใจบวกๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณเหรียญทอง เหรียญทอง เหรียญทอง ห้อยคอสองเหรียญเลย ได้ครึ่งชั่วโมงไหมเนาะ ไฟฉายฉัน ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ครึ่งชั่วโมงก็ยังดี คงไม่ได้แล้ว ดูแล้ว เดี๋ยวก็เดินกลับ มาส่องใส่หญ้าคือเห็นชัดเจนดีแท้ ปลาหม่องนี่หลายแฮงแม่ยายเคน บ่ได้เอาไฟฉาย บ่ได้เอาถ่านมาเปลี่ยน ขอบคุณหัวใจบวกๆด้วยค่ะ หัวยูทูบ ยูทูบด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณยายเคนค่ะ ต้องขอโทษขออภัย FC ด้วยนะคะ ไฟหมดแล้วค่ะ ไฟหมดแล้ว ป๊าด บักหอยแหม มื้ออื่นสิมาเลือกเบิ่งอยู่ยายเคนแหม เบิ่งแหน่ นี่ สิมาเลือกเบิ่งอยู่มื้ออื่นแหม ตัวใหญ่ๆแหม ไปอ่อมแหม ป๊าด โอ้ย จะได้มากระดอกกระเดียแท้ บู๊ย เกาะจนไม่มีที่จะเกาะอ่ะ ไม่มีที่ว่าง ไม่มีที่ว่างให้สำหรับเธอเลยเหรอเนี่ย ฮะ ไม่มีที่ว่างให้สำหรับให้ฉันเลยเหรอเนี่ย ฮะ ไม่มีช่องว่างให้ฉันเลยเหรอ เกาะแน่นขนาดเนี้ย ขอบคุณสติกเกอร์สู้ๆค่ะ อีก 4 นาทีค่ะ อีก 4 นาทีค่ะ โอ้โห ไม่มีช่องว่างให้ฉันเลย ผักหนอกบ่ฮะ ผักหนอกนี่เนาะ ยายเคนเนาะ นึ่งข้าว นึ่งข้าวถ่าเด้อจ้า เอามา เอามา สิเอากินแลงบักหอยบักหอยบ่บักหอยคือปลาซิวแก้ว เอามาเลย เอาแยงมาเลย ได้เลยได้เลยสิเอาจักหมก ได้เลย แต่ว่ายายเคนต้องหมกให้กินนะ ได้เลยได้เลย ได้เลยได้เลยจ้า อีก3 นาทีคงจะได้อยู่ โอ้ต้องขอโทษขออภัย FC ด้วยค่ะเด้อไฟเบิดค่ะ ไฟเบิด ลืมเอาไฟฉาย ลืมเอาถ่านมาเปลี่ยน ขอโทษขออภัยหลายๆ ได้เลยได้เลยตอนเขาเจออัน เจอปลาตะเพียน ได้เลยได้เลย เอาเบิดเอาเบิดจ้า ได้ได้เลยได้เลยได้เลย ได้เลยเอาเบิดจ้าเอาเบิดจ้ายายเคนว่าเอาเบิดซุอย่างแม่นบ่เอาจั่งซี้ซะค่ะซั้นย้ายมาอยู่นำกันซะค่ะซั้นนี่บักพร้าวนี่เราปลูกเดะนี่ยายเคนเราปลูกเดะนี่ปลูกบ่เป็นหน่วย โชว์แต่เหง้าก็พอบ่ต้องโชว์ยอดเพราะว่าบ่มีหน่วยคือหมู่ตัวนี้บ่หลาย ได้แล้วค่ะ ขอบคุณยายเคนพาเพลิน คุณกมลด้วยนะคะ ได้ได้เดี๋ยวไปหามาเลยมาเลย ยินดีต้อนรับจ้ามาเลยจ้า ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับมาเลยมาเลยมันฮ้องอยู่ไสอะ